วันนี้ลงของอลังการงานสร้างนะ ร้านก็อยู่ด้านหลังของตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ เช็คอินสุชินวันชัยเลยนะครับผมเพราะว่าจะขึ้นใน Google Map นะครับ แล้วก็จะนำทางท่านมาที่นี่นะครับ เครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นแล้วก็เป็น เครื่องดนตรีนะครับแผ่นเครื่องเล่นแผ่นเสียง โบราณนะครับ เดี๋ยวทักทายคุณวันชัยครับสวัสดีครับคุณวันชัย
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ร้านเราทำไมแบบเหมือนมี
<laughs>
เครื่องเล่นแผ่น เขาเรียกอะไรแผ่นเสียงโบราณนะ
เครื่องเล่นเป็นเสียงครับ
แผ่นเสียงโบราณแล้วเราทำ
เครื่องเล่นเป็นเสียงวินเทจ
อ๋อ
อ่า
เยอะมากเลยนะครับวันนี้
เยอะ เยอะเยอะเยอะ <laughs> เยอะมาก
<laughs> วันนี้ของเราเป็นแนวยังไงบ้างอ่ะบอก FC ใหม่ๆหน่อยดิ
ตอนนี้ก็มีของญี่ปุ่นของยุโรปเข้ามาเยอะอยู่ตอนนี้ญี่ปุ่นก็มีมาเรื่อย
ของเราก็คือเป็นเครื่องเสียงแนวญี่ปุ่นยุโรปนะครับ
ๆใช่ใช่ใช่
ก็จะหมุนเวียนมา
งานตั้งแต่
เรื่อยๆนะ
มีตั้งแต่ธรรมดา ตั้งแต่ราคาเริ่ม
ลองพูดไกลๆพูดไกลๆพูดไกลๆได้เพราะว่าไมค์เราอยู่ตรงนี้
อ๋อ ราคาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ราคาตั้งแต่เริ่มต้นถึง high-end
<laughs> นี่เข้ามาข้างในนี่คือแบบบางตัวยังไม่เปิดจากกล่องเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ยังก็แกะมาข้างเดียว
อ๋อ
ยังไม่ได้ลองเสียงยังไม่ได้ลองอะไรของใหม่เลยนะ
วันนี้เราจะแนะนำจากตัวไหนก่อนนะ
ของใหม่
วันนี้เราจะโชว์จากตัวไหนก่อน
วันนี้เข้ามา เอาลำโพงอะได้ลำโพง high-end นะ
ได้ครับตัวไหน
มันมีเครื่อง high-end เข้ามาเพียบ
โอ้ให้
อันนี้เข้ามาใหม่
ต้องบอกว่าถ้าเป็นเครื่อง high-end มันความหมายมันคือยังไงครับ
ก็มันเป็นเกรดสูงอะ ระดับ high-end ทั้ง
high-end คำว่า high-end ก็คือเกรดสูง
เกรดสูงเกรดสูงแล้วราคาจะสูงนิดนึง
แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดหรือว่ายังไง
อ่า ของตลาดใช่ใช่
ครับผมนะ
สำหรับคนที่มีงบเล่นถึงก็เล่นได้เลยเอาไว้โชว์มันเป็นเหมือนอยู่ที่จิตใจด้วย
อ๋ออันนี้ อ๋อ
เอาไว้โชว์ใครขึ้นบ้านมาโอ้โหใช้เครื่องเสียงแบบราคาแพงอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผมของเราก็มีจัดส่งทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยครับทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยคือทักมาแล้วก็ส่งได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ใช่ใช่
ก็มาคุยกันนะครับตัวเริ่มจากตัวไหนอ่ะตัวไหนแนะนำเลย
นี่ลำโพงพร้อมขาตั้งเลยครับ
ตัวนี้พร้อมขาตั้งนะครับ
อ๋อลำโพง high-end Sonus Faber รุ่น
เดี๋ยวผมถ่ายช้าๆนี่นะครับ
Signum Sonus Faber เนื้องาน high-end ตัวนี้
นี่นะครับ high-end นะ
ใช่ขายพร้อมขาตั้งนะประมาณ40,000 กว่าบาทตัวนี้49,000 บาท
ตัวนี้ประมาณ40,000นะ
49,000 บาท
49,000นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ด้านหลังด้วยนะ
สวยสวยมากเลย
นี่
ไม้แท้เสาไอ้ขาก็ไม้แท้
โอ้โห
นะ
นี่โอ้โห
หนักยกให้ไม่ขึ้นเลย
แบบหนักเลยพร้อมขาตั้งนะครับ
<laughs> ขาตั้งเดิมๆของแท้เขาเลย
ครับผมสวย
ไม้แท้ปะ ลำโพงทั่วไปก็ไม่มีไม่ค่อยเจอไม้แท้
อันนี้คือไม้แบบไม้
อันนี้คือไม้จริงเลยอ่ะไม้แท้เลยไม้แท้ทั้งดุ้นเลยอย่างนี้
จริงๆนะครับ
งานประกอบ
ตัวนี้เปิดอยู่เท่าไหร่นะครับ
49,000 49,000
49,000นะครับ
ใช่เพิ่งเข้ามานะเพิ่งเข้ามามัน เข้ามาเมื่อวานเนี้ยนะเต็มเลย ของที่เข้ามาใหม่เลยพอดีเลยคุณ พี่พจน์มาก็พอดีเจอของใหม่พอดีเลยเข้ามา
ครับผม ต่อไปครับตัวนี้
แล้วก็มีลำโพงพาราไดม์ พาราไดม์ใหม่แกะกล่องไหมครับเนี่ย
ไม่เกะกล่องเลยนะครับ
อ๋อใช่ของใหม่มัน70,000กว่าบาท70,000กับ 80,000นะคู่เนี้ย
ครับผม คู่นี้เจ้าของใหม่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ79,000
โอ้โห
อันนี้ผมขายอยู่29,000นะ
โอ้อันนี้คือ
หลุดไป 40,000อ่ะ
<laughs> อันนี้ขายแค่
หลุดไป 40,000กว่าบาท
เท่าไหร่นะครับ
ของใหม่เนี่ยยังไม่ได้แกะอะไรนะก็29,000
29,000นะครับตัวนี้
จริงก็ว่าจะ30,000แต่ว่าเอาเผื่อคนที่งบไม่เยอะก็เล่นได้ไงของ high-end อ่ะสวย
29,000นะครับ
สวยงานดีมากๆเลย สามทางสวย
ฝายังสวยนะครับอ่ะปิดก่อนก็ได้ครับ
สวยหมดเลยเนี่ยมีกล่อง
กล่องมีกล่อง
ผมแกะไปแค่ตัวเดียว แล้วก็ BW มาใหม่เข้ามาใหม่
ตัวนี้ก็เพิ่งแกะกล่องเหมือนกันนะครับ
เพิ่งได้กล่องเนี่ย BW สวยเลยครับเนี่ยดูนะ
นี่
CDM 7นะตัวนี้ก็ 46,000 บาท ตัวนี้ 46,000 บาท BMW สวยเลย
โอ้โหยังกิฟยังสวยยังกิฟเลย
รุ่นใหญ่ ยังกิฟอยู่เลยฮะกล่องครบนะกล่องคู่มือแล้วก็ ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อมีคู่มือมีอะไรพร้อมเลย
จะมาจากญี่ปุ่นนะครับเนี่ย
ครับผม
มีคู่มือนะคู่มือภาษาญี่ปุ่นหมด ที่นำเข้ามานะฮะนี่แล้วก็มีสไปซ์ยังอยู่ครบนะครับ
อืม
สไปซ์จิก จะเป็นสไปซ์ใช้สไปซ์ก็ได้หรือจะใช้เป็นพลาสติกตัวนี้ก็ได้รองใต้รองใต้นะมีไม้ครบเลย
อ๋อครับผม อืม
เนี่ยยังสวยฮะ
มีแบบครบในกล่องเลยนะ
ผมในกล่อง <laughs> มีสองคู่ มีสองสามคู่ที่ใหม่ๆนะสวย
เนี่ยนะครับ
ใช้เวลานานได้ไหมพี่
ก็มาดูที่ร้านได้นะครับมาดูที่ร้านได้มาชมของได้นะครับ
เข้ามาดู
ของเราก็อยู่ด้านหลังนะอันนี้เช็คอินได้เช็คอินได้เนาะ
ใช่ใช่
เช็คอินสถานที่ได้สุชินวันชัยเนี่ย
สถานที่ได้เลยร้านก็คือถึงเลยจับ Google Map มาถึงที่ร้านเลย
ใช่ใช่มันเดี๋ยวนี้มันจับได้เลยผมเช็คอิน
มีตัวนี้
ตอนนี้
CDM 9นะฮะราคา 46,000 แล้วตัวนี้ก็ตัวนี้ CDM เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ CDM 6
ครับผม
เดี๋ยวสับสนละมันเยอะจัด CDM 7พูดผิด
CDM 7นะครับตัวนี้
CDM 7
<laughs> เยอะจัดนะมา
46,000
ใหม่จัดเลย
7มาแล้วก็ไป CDM 8แล้วตัวนี้ CM 9
นี่
ตัวนี้ CM 9ใหญ่ขึ้นอีกอันนี้ตัวนี้เป็น S2
ครับผมโอ้โห
ตัวนี้แสนกลางๆแสนกลางๆนะเนี่ย
ยังกิฟเลยนะ ใหญ่มากเลย
รุ่นรองท็อปตัวท็อปเป็นตัว10
อ๋อตัวท็อปตัว10นะครับตัวนี้สูง
ใช่ตัว10ก็เคยขายไปสีขาว
โอ้สูงเกือบ ครึ่งตัวคุณวันชัยเลยนะ
สูงเยอะ ใช่ใช่
เนี่ยครับความสูงนะ
ตัวนี้เป็น S2 มันจะมีตัวแรก
ครับผม
S แรกอย่างสมมติตัวนั้นจะเป็น S แรก
อืม
ตัวนี้เป็น S2 ละ
ครับผม
ครับตัวนี้
เนี่ยยังสูงเลยนะครับ
สนใจก็สอบถามได้อันนี้ราคา
นะครับ ตัวนี้เปิดยังไงครับตัวนี้
ไลท์เปียโนใหม่เยี่ยมใหม่เยี่ยม ฮะราคาเหรอ ราคา65,000
65,000นะครับ คู่นะ
จากแสนกลาง
โอ้โหราคาเต็มๆเท่าไหร่นะ
ๆแสนกลาง
โอ้ไม่ธรรมดา
แส น
ไม่ธรรมดานะครับอ่ะ
ครับ
ต่อไปเอา
แล้วก็มีซีดี
ลำโพงเสร็จแล้วเราตัวนี้เป็นอะไรครับ
Integrate Amp Nat เป็นเหมือน เดี๋ยวนะผมตัว ให้ดู
Integrate Amp นะครับ
Integrate Amp Nat ก็คือเป็นตัวงาน high-end ของเขาเลย
ครับ
ของใหม่ก็แสนกว่าบาทตัวละนะ
ตัวนี้นะ
ตัวนึงเป็นแสนเลยเนี่ยพี่ดู
โอ้
สวย ซิงค์ระบายความร้อนนะข้างลงข้างหลังข้างหน้ารีโมทครบนะครับ
โอ้โห
งานดีมากครับ
ยังสวยเลยนะครับ
เครื่องเล่นซีดีประมาณ25,000นะ
ตัวข้างบนนี้เป็นเครื่องเล่นซีดีนะครับ
เครื่องเล่นซีดี25,000ตัวนี้อยู่ประมาณ59,000
59,000นะครับ
59,000ตัวนี้ แสนกว่าบาทเหมือนกันมั้งของใหม่นะตัวละนะ
ครับผม
ตัว amp นะ
ตัวใหม่ใช่ไหม
ตัว amp นะฮะตัวใหม่ดูข้างหลังนี่งานสวยมากนะ
เดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยครับ
มันเป็นหนาม ซีระบายความร้อนนะออกสองข้างนะ
นี่
โอ้เราดู พวกนี้เขา high-end งาน high-end มาเลยพวกขั้วนะ
นะครับ
ใช้ balance ได้ balance in มี balance in นะ ซีดีที่ high-end สมมติเนี่ย ใช้สายนี้เข้ามาได้เลยนะ
ครับ
สาย balance
โอ้คือมันสภาพมันยังเป๊ะอยู่เลยนะ
จะเป็นราคาหนึ่ง กิฟครับมีรีโมทด้วยทั้งซีดีทั้ง amp
นี่ด้านบนมีรีโมทด้วยนะครับ
วันนี้เครื่องเข้ามาใหม่เลยพอดีคุณพจน์เข้ามาพอดีเลยนะเนี่ย
ใหม่กิ๊บเลย
เดี๋ยวดูสู ต่อมาก็มีเข้ามาใหม่มีกล่องนะมีกล่องมีรีโมท
ตัวนี้นะครับ
ใช่ตัว Accuphase ที่เข้ามาใหม่นะตัวนี้180 วัตต์ที่8 โอห์ม ตัวนี้นะ ส่วนซีดีตัวนี้เป็นโซนี่ตัวนี้ไฟญี่ปุ่นนะฮะ พรุ่งนี้จะไฟ220นะ
อ๋อ
มีโซนี่ตัวเดียวที่เป็นไฟ 100มีลูกเหล็กวางทับเพื่อทำให้เสียงมันนิ่งขึ้นอะไรดีขึ้นอีกรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เขาจะทำแบบนี้
ครับผม อ๋อเพื่อ อ๋อก็คือแบบวางแผ่นปุ๊บแล้วเราก็มีตัวนี้วางทับ
ใช่มีวางทับอีก ตัวนี้
นี่นะครับ
ก็ เราได้ทำงานมากขึ้น ธรรมดาใส่แผ่นปั๊บก็ออกเข้าเลยใช่ไหม <laughs> อันนี้มียกแผ่น
เดี๋ยวทับ
มียกลูกเหล็กทับอีก
อ๋อเออ มันทำให้นิ่งขึ้นเนาะ
ทำให้แน่นขึ้นเสียงดีฮะ
ทำให้แผ่นมันแน่นขึ้นนะ
อันนี้แผ่น write นะเล่นดีหมดเลยอันนี้ไฟ210ตัวนี้13,000 บาท ES 30นะฮะ
ตัวนี้ 10,000
3,000 บาท เครื่องดูเรื่อยนะครับลองชมเรื่อย
ดูรายละเอียดก่อนครับ
ตัวนี้ของใหม่200,000ไป
โอ้โห
ตัวนี้ประมาณ140,000ครับ งาน high-end
ตัว นี้นะครับ
สี่มีกล่อง มีรีโมทฮะ กล่องอยู่นู้นกล่อง
ครับผมตัวนี้นะครับเป็นแสนเลยนะ
ใช่ตัวนี้
ตัวนี้
มันของใหม่มันแสนไปปลายไอ้200,000ปลาย ตัวนี้ก็ประมาณ50,000กว่าบาทนะครับ59,000ตัวนี้ A20 power มีเขียน BU นะตัว power
นี่นะครับ A20 A20 นะครับ
หนักมากยกขึ้นมาขึ้นเลยนะ
โอ้โห เดี๋ยวผมเก็บรูปหน่อย
ใช่
โอเคครับ
แล้วตัวนี้มี power magnet power ที่ส่งออกนะตัวเนี้ย
ครับผม
ของไทยแล้วนะแต่ขึ้นสร้างชื่อ เสียงก็ไปเทียบพวก Accuphase พวก Mac In พวก นี้ได้เลยฮะ พวก McIntosh พวก Accuphase นี่ได้เลยนะเสียงเทียบเท่าได้เลยพวก
อื ม ครับผม
Mark พวกอะไรได้เลยนะหน้าตาเหมือน Mark Levinson ของ US นะของไทยเราสู้ของนอกได้เลยสบาย
ยังสวยเลย
อันนี้ของส่งขายทั่วโลกนะ
ยังสวยเลยนะ อืม
ถัดมาก็ อ๋อเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าพี่พี่อยู่ตรงนี้ดีกว่า
โอเคครับ
พอมันสะท้อน <laughs> มันมืดถ้าอย่างเงี้ยสว่างครับ
เออมันมืดนะ เออ
ตัวนี้เป็น pre ฮะ pre ตัวท็อปสุดของ Accuphase อ่ะ วันนี้เข้ามาเมื่อวานนี้นะเข้ามากันเมื่อวานนี้หลายหลายหลายชิ้นเลย
อันนี้คือเข้ามาใหม่ๆเลยนะ
ใช่เข้ามาใหม่ๆ ครับ ตัวนี้ pre ตัวท็อปสุดเลย มี balance in balance out แล้วก็ มันเป็นเหมือนวินเทจ ตัวนี้ก็ออกมาหลายปีแล้วนะ
อืม
แต่ก็ยังไม่ตกยุคไม่ตกสมัยฮะ ดียังใช้ได้ดีตลอดแล้วก็ยัง เสียงก็โอเค
ยังสวยเลย
ไม่ตกยุค <laughs> ตัวนี้ประมาณ80,000 บาท
ตัวนี้80,000นะครับ
ใช่ครับ pre ตัวท็อปสุดเลย จะมี
ครับผม
ด้านหน้านี้ก็มีเปิดได้ เปิดหน้าได้
อ๋อ
ปรับทุ้มแหลมเนี่ยได้หมด
นี่นะครับเปิด
กรอบไม้ยังสวยเลยครับไม้นะ
อ๋อด้านข้างจะเป็นกรอบไม้นะครับด้านบนด้วย
และบนกรอบไม้ทั้งตัวเลย ตัวนี้ก็รุ่น210มีสองตัวนะฮะตัวนี้ตัวละ46,000
ตัวนี้
ตัวละ46,000
เดี๋ยวผมเก็บรูปนะ
ไฟ220หมดเลยมีรีโมทนะครับ มีรีโมท
อ๋อมีรีโมทให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะ
มีรีโมทแทบทุกตัวเลยฮะมันจะไม่มีรีโมทมี pre กับ power แค่นั้นเอง
ครับผม
ตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันรีโมทตัวนี้ แต่พวกนี้มีรีโมทหมดเลย สวยงาน high-end ตัวล่าง 95,000ครับ
ตัวล่าง 95,000นะครับตัวนี้
ตัวท็อป 406V
406V นะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ
406V ตัวนี้ใช่ 406V
นี่ครับ
ถ้าลงท้ายด้วย V แล้วคนเขาตามเล่นกันครับ
บางคนอยากดู number เลยต้องให้ดูนี่ครับ
ใช่มี 406 ธรรมดานะ ก็มี ที่ขายไม่แพง แต่ถ้าเป็นลงท้ายด้วย V ก็คืองานสะสมนะ นักเล่นเครื่องเสียงเขาจะรู้กัน
อ๋อนี่ก็คือแบบถ้าลงท้ายด้วย V แบบนี้ใช่ไหม
หมายความว่าเขาทำมาเต็มๆอ่ะ
อ๋อ
คือเสียงเสริงออกมานี่ดีเลยอ่ะ ดีกว่าปกติดีกว่าทั่วไป มันเหมือน up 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 ขึ้นมาแหละ
ครับผมอ๋อ
up ทั้งตัว up ทั้งวงจรภายในแบบ
นี่คือจุดสังเกตนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ส่วนในตัวนี้ก็ ตัวนี้หมายเลขกลับกันนะ ตัวนี้ 460 ตัวนี้ 406
อ๋ออันนี้460นะ
ตัวนี้รุ่นใหม่ฮะ รุ่นใหม่
อ๋อ
ยังขายอยู่ทั่วๆไปครับ
อ๋อก็เลยสลับกันนิดนึงนะ
ใช่ใช่ก็มี มี pre McIntosh มีคู่มือมีรีโมทด้วยนะ ตัวนี้ก็ CD NAD ธรรมดาราคาประมาณ
ครับ
5,900 บาท
5,000 กว่า 5,900
ตัวนี้ก็สมบูรณ์เลย สมบูรณ์ตัวนี้ปีหลอด
ปีหลอดครับ
ปีหลอด
ตัวนี้เป็นปีหลอดนะ
ปีหลอดงานเหมือนงาน DIY นะครับ เหมือน DIY มีหลอดอยู่ประมาณ
อ๋อด้านในใช่ไหมครับ
หลายหลอดอยู่เหมือนกันนะข้างในงานสวยใครอยากดูข้างในก็
อืม
สอบถามได้ครับ
อืม
เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับส่งไลน์มา แล้วก็ปี McIntosh นะ
นะครับ
ตัวนี้ก็ทั่วๆไป DVD ตัวท็อป เครื่องเสียงลองไล่ๆไปดูเผื่อสนใจตัวไหนก็ทักมาได้
ครับผมนี่ดูนะครับ
ตัวนี้ก็อันนี้ก็ของอังกฤษ receiver ของอังกฤษ Arcam สวยมากใหญ่มากอันนั้นนะ
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะ
<laughs> ใหญ่ ลำโพง
อันนี้ก็เป็น high-end นะครับ
ใช่ high-end ก็พวกเครื่องเล่นไอแผ่นเสียงก็เยอะ
นี่แผ่นเสียงเราก็มีนะ
แผ่นเสียงมีมาเยอะ
แผ่นเสียงนี่ก็คือ
มีมาเยอะ
ฟังได้ปกตินะ
ฟังได้ปกติเลยฟังได้เลย แผ่นเสียงก็เยอะเครื่องเล่นก็เยอะ <laughs> เครื่องเล่นเสียงอันนี้มีลำโพงลำโพง AR เห็นไหม
มีลำโพง
ลำโพง AR ก็ตั้งไว้ประมาณหมื่นกลางๆนะครับสนใจไงก็คุยได้
AR
10 นิ้ว3ทางอ่ะ AR 510รุ่น510นะ สวย สวยเลย
นี่ดอกเรียงกิ๊บเลยนะครับ
ใช่สวย แล้วก็ ต่อไม้ลำโพงมิลาดอะพี่
ตรงนี้คือ
ลำโพงมิลาดไม่ใช่ USA เลยนะครับตัวนี้
อืม
มีตัวนี้มีด้านทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะ
อ๋อมีด้านหลังด้วยครับด้านหน้าก็คืออย่างนี้ใช่ไหม
มี ด้านหน้าด้านหน้าเป็นแบบ เป็นงาน high-end นะตัวนี้ราคาไม่แพง ก็ประมาณหมื่นกลางเหมือนกันครับ พวกลำโพงสวยมาก
อ๋อก็คือมีด้านหลังอย่างนี้ด้วย
ลำโพงมีลำโพงเหมือนด้านหลังเราจะฟังเอาหันด้านไหนก็ได้นะฟัง
อ๋อนี่ลำโพงคือมันมีสอง
ถ้าเราไปอยู่ใกล้ผนังหน่อยห่างถ้าประมาณสักเมตรหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะ เวทีก็จะรวมมาหาเรา
อ๋อมันก็จะเสียงมันก็
ด้านหน้าจะดีขึ้นอีกอ่ะ
จะออกทั้งสองทางใช่ไหม
ใช่มันจะออกรวมมาตีย้อนกลับมาหาเราแล้วก็ เสียงพุ่งมาข้างหน้ามันจะดีมันได้มิติได้อะไรที่ดีขึ้น
เออ
นะครับ ดีหมื่นกลางมิลาดงาน high-end นะตัวงาน high-end Black Piano หมด
ครับผม
อันนี้ก็เป็นลำโพง Polk Audio RT12 หรือไงเนี่ย ทำไม่ได้รุ่นแล้วนะ สวยคู่นี้ก็ไม่แพงของใหม่ๆแพงนะ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้6,900 บาท
ครับผม
งาน USA เลยสวย Polk Audio
ครับผม 6,900
ดอกประมาณ8 7 นิ้วก็กว่า7 นิ้ว แล้วก็มีพี่